สืบสานเอาไว้ด้วยครับขอเชิญครับ
นะโมตัสสะ
ปะตุระนิวรานิ อิมาตุปะ บุพาตาปิตุ อาทินัญญา ยาตานา อ่า บัดนี้ได้เวลาแล้วนะครับ
ครับ อ่า กล่าวคำถวายให้นะครับ อ่าใครจะมีเหรียญอะไรก็ได้นะครับ แบงค์เก่าๆก็ได้นะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมเจดีสายัง อธิฐานบารุกัง เจดีสายัง อธิฐามิตติยัมปี อิมัง วารุกัง เจดีสายัง อธิฐามิอาสา ขอเชิญทุกท่านปักธูปด้วยนะครับ
ตอนนี้เอาธูปเข้าไปปักเลยครับ
อีกโชคดีนะวันนี้ผมติดเอารถมาด้วยถ้าไม่งั้นเสร็จไปไม่รอดจริงๆอาตมา
ผมไม่ได้เอามาเนี่ย
ไม่
หายไปเจอกันดีไม่ใครจะจำได้ เอาเลยครับ
ไม่มีเทียน
สมัยครั้งเก่าก่อน ร้องถูกกว่า เล่นแอบซอ
เออต้องแตกสลาย
นั่นเคยลงอะไรมันจดให้สมุดนะ ไม่ต้องสักทีไม่มีเวลาจะต้องแล้ว
นี่คงอดเที่ยววันสงกรานต์จะงาย เดือนนี้แล้วน้องนี่พี่ไปไหน หรือเจ้าไปมีแฟนใหม่ลืมเราวิ่งไล่ในวันสงกรานต์ รักกันมาแต่เมษาวันที่เก่า เราปีเศร้าขาดภูเขาเจ้าสงสาร คืนวันเพ็ญแสงเด่นเป็นพยานกับเถิดน่าสงสารมาเล่นสงกรานต์ที่โคกมะกอกบ้านเรา เจ๊
โอ้นี่ลงเข้าไปวันเลย
อ่าตั้งอกตั้งใจนะครับจะเอาเลขสองตัวสามตัวก็หาเองนะ แต่เมื่อวานเรียอะไร
จนแสงเดือนจางไม่เอา น้อง
ไอ้หนู
อย่างเข้าเดือนนี้แล้วน้องพี่ไปไหน เจ้าไป สงสาร คืนวันเพ็ญแสงเดือนเด่นเป็นพยาน บ้านนาเรา เสียงไม่ดีเสียงผมใหญ่
นี่ ย้าย
มีคนมา วัดเท่าไหร่เลยวันนี้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรที่เหลือก็ทำกันไป
น้ำคำของพี่เสมดพี่นี่ต้องอดเที่ยววัน
ไอ้โชคมีโชคมีลาภเงินไหลนองทองได้มาทำอะไรก็ประสบความสำเร็จโชคดีกันทุกผู้ทุกคนเด้อโมทนาเด้อสาธุเอานึกเอา
ในตรงนี้จะเห็นอะไรล่ะ
รับวางทำอะไรทำงานนั่นนะเนี่ยเก่งนะเนี่ยโอ้โห โอ้ยลูกพ่อโอ้ยเราพวกเดียวกัน ใช่ ดูก็ดูดูจำไว้ลูกหนูนะดูดูพ่อแม่จำไว้ต่อไปพอเขาแก่แล้วหนูก็ทำตามแบบนี้นะลูกนะ อืม โชคดีลูกหลานร่ำรวยเงินเล่นนองทองได้มากันเด้อประสบความสำเร็จในชีวิตหน้าที่การงานและการเงินเด้อ ล้างเท้าให้ลูกให้สนด้วยเอาจะได้เจ้ากรรมนายเวรจะได้หมดสักทีเอาล้างเท้าให้หน่อยเอาตายไปถุงแม่อย่าดื้อ หนูบอกเลย
อย่าเพิ่งสาดน้ำนะครับ ครับสสเขา ส่งน้ำพระก่อนนะครับ
เรียบร้อย ซ้ายไปแล้วซ้ายไปเรียบร้อย โอ้โห ไม่ควร แล้วนะครับ ตีตีน้อยในงามน้อยในงามขวาน้อยในงามขวา ตีตีเฮ้ยเจ็ดตีสามหนึ่ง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  เออ เรียบร้อย ตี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  เฮ้ย ช่วงเลยครับช่วงเลย
ในกะโหลกมาเก็บโป๊ะโป๊ะจำไว้ให้ดี โอ้ ดีในกะโหลกมาเก็บ อนิจจังวัฏสังขาราลาภยศศรัทธาย่อมมีพัน
โอกาสที่ดี ที่ตัวผมเองและก็ทุกท่าน เราได้มีโอกาส ได้มาทำบุญ ได้เราได้มีโอกาสได้มาสรง น้ำพระและทำบุญรับมหาสงกรานต์ ของประเพณีไทย ซึ่งจากการกล่าวของท่านอบตผู้ว่าณสถานที่แห่งนี้หมู่บ้านหินเทินแห่งนี้ เราไม่ได้มีโอกาสได้จัดเนื่องจาก โควิด แต่วันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่เริ่มต้น ด้วยความตั้งใจจริงของ ท่านอบตปุ๊ก็ดีด้วยความตั้งใจจริงของ
นี่ครับแชมป์ปีหกเจ็ดเหนียวแน่น นุ